กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับเข้าสู่ Perfectcar นะครับวันนี้อยู่กับปักผู้ดำเนินรายการนะครับผมสิ่งที่อยู่ด้านหลังผมคือรถเข้าใหม่ในวันนี้ สถานะโสดซิงชิงเกอร์เบลมากครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถ Luxury Car Style Sport นะครับ ใครที่ติดตามผมอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook Live สดหรือว่าในช่องทาง YouTube นะก็จะเห็นส่วนมากเนี่ย ผมจะค่อนข้างอินกับน้องรี่ น้อง Camry HV Premium ค่อนข้างมาก ก็ต้องบอกเลยครับ วันนี้เปลี่ยนแนวฉีกแนวครับ มาสำหรับเจ้ารถ Luxury คันหนึ่งที่เป็นดีไซน์ความเป็นสปอร์ต ก็ต้องบอกว่านี่ครับ เป็นรถที่มีสไตล์ความโฉบเฉี่ยว ความมั่นใจความมีเสน่ห์แบบ เป็นคนชัดเจนนะ เป็นคนมีความเป็นผู้นำดูไม่ได้เป็น Luxury แล้วแต่มีกลิ่นอายความ Luxury อยู่ผสมความเป็นสปอร์ตค่อนข้างเยอะมาก ดูเปรี้ยวๆกันเลยครับ คันนี้เป็น 2.4 EL นะคุณผู้ชมเป็นเครื่องแบบน้ำมันนะ ไม่ใช่ไฮบริดเป็นน้ำมัน ผมพูดตรงๆเลยนะครับ ปี 16.17 ของผมขายความจริงอยู่แล้วครับ สิ่งที่เห็นด้านหน้าครับ สีเดิมๆไม่มีขนแมว ถ้ามาดูรถมีขนแมวมาด่าไอ้ปักได้เลย มายืนว่าปักได้เลย ด้านหน้าครับ ไฟ Daytime Running Light พร้อมไฟตาเพชร นั่นหมายความว่ารถคันนี้ Minor Change มาแล้วนะ Accord คันนี้ Minor Change ตอนปี 16 ครับ แต่คันนี้น่าจะซื้อปลายปี คันนี้ก็เลยจดทะเบียนปี 17 นะคุณผู้ชมนะ EL แน่นอนครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้อยู่แล้ว กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมสไตล์หรูๆเขาอย่างนี้อยู่แล้ว ทะเบียนสวย 960 เลข 9 นำหน้า อันนี้ผมชอบมาก โอเค สิ่งที่เห็นด้านหน้ายืนจากภายนอกเห็นเลย lane sensing คันนี้ปัดน้ำฝนให้อัตโนมัติแน่นอนครับ ฟิล์มด้านหน้าเป็นแบบ 60 ประหลอดเขียวนิดๆ ถามว่าทำไมประหลอดล่ะ ผิดกฎหมายหรือเปล่า ประหลอดอย่างนี้ไม่ผิดกฎหมายครับ สเปคศูนย์ออกมาอย่างนี้เลย หลายๆศูนย์รถยนต์ทั่วประเทศหลายๆยี่ห้อเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับ ฟิล์มประหลอดนิดๆ ข้อดีคือ Luxury ข้างในส่วนตัวมากๆครับ ข้างนอกมองไม่เห็นใน ข้างในมองเห็นข้างนอกนะครับ ยางครับ บอกเลยคันนี้ได้ good luck มาก รถประมาณนี้ยางไม่ให้ยางแบบธรรมดาแน่นอน ยางแบบ ยางไม่ให้ยางงอกๆอ่ะ ไม่ให้ยางแบบ no name คันนี้นะครับมิชลีนะครับ Pilot Sport 4 นะครับ Pilot Sport นะครับผม ก็ต้องบอกเลยยางเกรดดีนะ Pilot Sport 4 เอาจริงๆหลายหมื่นนะ ขอบอย่างนี้นะ ขอบ 17 ขอบ 18 อย่างนี้ ได้ยางเป็นยาง comfort นะคุณผู้ชม ถามว่ายาง Comfort คืออะไรก็เป็นยางที่เน้นในเรื่องของสมรรถนะความนุ่มนวลการเก็บเสียงค่อนข้างเงียบนี่พวกเส้นพวกนี้มีผลต่อการเก็บเสียงการเรียกว่าการส่งเสียงของยางเหมือนกันนะมิชลินผมชอบยางไม่หอนยางนุ่มไม่ค่อยแข็งอันนี้ชอบมากชอบมากชอบในเรื่องของความนุ่มของยางมาก อ่ะอันนี้มี Honda Lane Watch ให้อยู่แล้วครับผมนี่มีกล้องซ่อนตรงนี้ไฟเลี้ยวเข้ากระจกมองข้างไว้ลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเวลาเปลี่ยนเลนกระจกมองข้างอันนี้ตัดแสงให้ด้วย อ่ะกุญแจเป็นแบบ keyless ครับชอบมากๆยืนอยู่ข้างๆตัวรถกุญแจอยู่ในกระเป๋าออปชันนี้เท่มากผมชอบและสะดวกสบายมากด้วยสอดมือเข้าไปปุ๊บรถปลดล็อกให้เองนะครับไม่ต้องคอยมาจิ้มเหมือนหลายๆแบรนด์ Honda ก็ต้องบอกว่าเขาใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่มันให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างดีสอดไปเลยปึ้งปลดมาให้เลยครับผม เปิดมาภายในก็จะเจอสีที่เป็นเบจลายไม้ที่ยังมีกลิ่นอายความเป็น luxury อยู่ความดูแพงยังมีอยู่แต่คอนโซลดูคอนโซลเห็นไหมทั้งจอทั้งอะไรพวกนี้ให้ในเรื่องของดีไซน์ความเป็นสปอร์ตได้ค่อนข้างดีนะอันนี้ผมชอบมากโหคอนโซลเนียนมากเลย อยากเข้าไปดูภายในไวๆเลยแต่เดี๋ยวผิดคอนเซ็ปต์เราต้องไปดูข้างนอกก่อนด้านหลังครับ ด้านหลังตัวถังตรงนี้ชอบ ทรงมันได้นะผมชอบทรงมันได้การเว้าที่มารับกับไฟท้ายไฟท้ายก็ต้องบอกเลยตอนกลางคืนเป็น LED คล้ายๆ BMW เลยครับ Honda กับ BMW ผมก็ไม่รู้ว่ามันก๊อปหรือว่ามันบังเอิญมันทำเหมือนกันหรือว่ายังไงนะแต่ตอนกลางคืนผมมองแล้วผมคิดว่ามันมีลายเซ็นนี่ค่อนข้างคล้ายๆกันไม่เชื่อเดี๋ยวผมเปิดไฟท้ายให้ดู ก็ต้องบอกเลยเกือบทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นตัว City ตัวใหม่ City Turbo ที่เห็นกันอยู่หรือหลายๆคันเลยนะครับนี่ตอนกลางคืนสวยมากๆเลยเหมือนคล้ายๆพวกรถ Luxury ที่เป็นไฟท้าย ไฟท้าย LED ที่เป็นพรีเมียมแบรนด์นะพวกที่เป็นรถแบรนด์ยุโรป โลโก้ iVTEC มีความเป็น Accord มีครับผมกล้องหลังมีให้มือเปิดเปิดได้ง่าย หน้าที่อย่างคุณเลยไปถ่ายหัวน็อตเลย เริ่มจากน็อตไฟท้ายก่อนเลยปิยวุฒิน็อตไฟท้ายเห็นไหมไม่มีการถอดนะครับไม่ได้โดนชนท้ายมาไฟท้ายไม่ได้เปลี่ยนมาให้ดูตามตะเข็บตรงนี้มีซิลิโคนอยู่ถ้ากดไปแล้วมันนิ่มมันบุ๋มมันยุบตามเล็บแสดงว่ารถไม่มีการทำสีเพราะมันโดนแลกเกอร์แล้วมันจะแข็ง อันนี้มันเดิมๆนะบอกเลยใครติดตามช่อง Perfectcar ได้ความรู้แน่นอนดูด้านขวาเสร็จแล้วดูด้านซ้ายกันต่อบริเวณเม็ดอาร์คตรงนี้ถ้ารถมีการทำสีตรงบางโคลนมามีการทำสีตรงนี้มามีการไลท์ตรงนี้มันจะมีคราบแลกเกอร์มีการเยิ้มหรือว่าบางคันดูตรงสีเนี่ยก้มดูมันมีฝุ่นอยู่ตอนพ่นสีอย่างนี้อันนี้คือหลักการในการดูรถนะใครอยากรู้วิธีดูรถติดตาม Perfect ไว้ตลอดนะคุณผู้ชม ยางอะไหล่มีให้อุปกรณ์แม่แรงมีให้คุณผู้ชมนะครับผมครบๆแทบไม่ค่อยได้ใช้งานเลยรองรับการเติมน้ำมัน E85 ได้แน่นอนนะครับสำหรับใครเท้าหนักยังไงก็ขับเลยครับ E85 น้ำมันถูกมากครับคุณผู้ชม ข้างๆเสริมในเรื่องของความเป็นโครเมียมเน้นในเรื่องของดีไซน์หรูใคร ใครสายเสี่ยงโชคแนะนำซื้อทะเบียนรถคันนี้หน่อยนะ ก็เพิ่งมาจอดเมื่อกี้นกอุจจาระใส่นะครับ แต่เดี๋ยวถ่ายเสร็จต้องรีบเช็ดเลย ไม่งั้นเดี๋ยวเรียกว่าเดี๋ยวมีเอฟเฟกต์ต่อตัวสีของเรา ก็ปะดูข้างนอกเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูภายในกันต่อครับ โอเค คุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ภายในเรียบร้อยแล้วนะ ก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับรถ Luxury ที่ผมชอบเนี่ย ก็มี Accord Teana Camry นะ 3 ตัวนี้ตัวนี้เปรี้ยวสุดตัวนี้จี๊ดสุด แต่มีความนุ่มนวลสบายมากครับ เพราะว่าช่วงล่างเหมือนกันเลยทั้ง 3 คันนะ ช่วงล่างเป็นปีกนกคู่อิสระทั้งคู่นะถ่ายเทน้ำหนักอิสระทั้งคู่เลยครับ ผมไล่ตั้งแต่ตัว Memory Seat เลยแล้วกันครับผมสามารถจดจำตำแหน่งผู้ขับขี่ได้ถึง 2 ตำแหน่งนะครับผมเรา Memory ตำแหน่งเบาะไว้เลย เบาะเนี่ยก็เป็นเบาะไฟฟ้า 8 ทิศทางให้นะครับผมพร้อมมีปุ่มดันหลังให้ด้วยนะ จดจำ2ตำแหน่งเลยเผื่อคุณขับรถ 2 ตำแหน่งหรือว่าใช้รถ 2 คนอันนี้ช่วยคุณได้เยอะครับ กระจกข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า central lock มีให้ระบบ traction control มี Econ Mode กดไปจะ drop ในเรื่องของแอร์รถให้คุณผู้ชมนะครับ มี Cruise Control มาให้อันนี้ชอบนะ ดีไซน์มาก็ค่อนข้างดี แต่ผมยังชอบ Cruise Control แบบของ Camry มากกว่า ผมคิดว่ามันใช้งานง่าย อันนี้ส่วนตัวผมนะ โดยส่วนตัวผม อันนี้ผมคิดว่าถ้าใครชินแล้วก็คิดว่าน่าจะใช้งานง่าย แต่ผมยังชินอยู่กับตัวของ Camry มากอยู่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ดีไซน์สปอร์ตจ๋าเลยพวงมาลัยเนี่ย มีความหรูในส่วนของลายไม้แทรกเข้ามา อันนี้ครับด้านซ้ายเป็น multifunction ของตัวหน้าจอเครื่องเสียงนะ มี DVD ได้Android Auto Apple CarPlay ได้รับสายวางสายตรงนี้ได้ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดี และชอบอันนี้มาก ๆ เลยครับ Paddle Shift ครับ ถ้า Camry มันจะมีเฉพาะตัว Estimo เท่านั้นนะ แต่ถ้าเป็น Accord ตัวนี้มีมาให้ เอ้ย อันนี้ผมชอบ ผมชอบกลิ่นอายความเป็นสปอร์ตยังดีอยู่ อันนี้ชอบมาก ที่ปัดน้ำฝนครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้ภายนอกดูแล้วมี lane sensing ครับ สามารถปัดน้ำฝนได้เองอัตโนมัตินะครับผม ซึ่งปัดตามปริมาณน้ำฝนที่ไหลผ่านตรงกระจกบังลมหน้าของคุณผู้ชมนะครับ อ่ะ แล้วก็ Honda Lane Watch ครับ เมื่อไหร่ที่ตีไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะ ภาพจากกล้องตัวด้านซ้ายนี่จะติดขึ้นมาโชว์คุณผู้ชมเลย และตำแหน่งมอนิเตอร์นะครับ ฝังอยู่ในคอนโซล ผมมองว่าออกแบบมาดีอ่ะ คือมันเห็นระยะสายตาพอดีเลย ก็ไม่ต้องคอยหันไปมองด้านซ้ายก็ได้นะ ใครที่มองตรงอยู่นี้สามารถเหล่มามองตรงนี้ก็ได้นะ ก็เรียกว่าออปชันนี้ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ดี ค่อนข้างดีพอสมควรเลยครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้แยกซ้ายขวาอิสระนะครับ ใครร้อนใครหนาวแยกกันไปเลยพี่ เรียกว่าไม่ต้องมายุ่งเกี่ยว ไม่ต้องมาข้องแวะกันเลยนะ ของชั้นของมันของใครแยกกันไปเลยนะคุณผู้ชมนะ ไฟ AC เอ้ยปิดไม่ได้ <laughs> ปิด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 เดี๋ยวแอร์ไม่เย็นบีอาวุธ เดี๋ยวแอร์ไม่เย็นเดี๋ยวแอร์ไม่เย็น ช่องเก็บของมี เกียร์ชอบผมชอบตรง ถ้าโตโยต้าจะเป็นเกียร์ขั้นบันได ผมไม่ชอบผมรู้สึกว่ามันเป็นความคลาสสิกมันมีเยอะเกินไป ผมชอบนี้มันยังมีกลิ่นอายความเป็นสมัยใหม่อยู่ ก็เนี่ยครับโหมดเกียร์ D นะก็คือขับทั่วไปสามารถตบใช้ Paddle Shift ได้ปกตินะถ้าอยู่เกียร์ D พอความเร็วถึงรอบเนี่ยก็จะกลับเข้าสู่เกียร์ D ให้เองอัตโนมัติ แต่ถ้าเป็น S ครับเป็น Paddle Shift เต็มระบบเลยครับ ยังไงเกียร์ไม่ปรับบอกเลยเกียร์ไม่ปรับแน่นอน จะปรับก็ต่อเมื่อคุณกด Paddle Shift ใครลองใช้ Paddle Shift ของ Honda คุณจะติดใจ ผมบอกเลยผมติดใจรถผมเป็น Honda ใช้ Paddle Shift เหมือนกัน เบาะหนังใหม่ๆ แผงประตูข้างดูดิใหม่ๆ ถามว่ามีรอยเลอะไหมก็ต้องบอกไม่มี มีรอยบุบรอยแตกไหมก็ต้องบอกว่าไม่มีเลยนะคุณผู้ชมนะ ม่านเบาะด้านท้ายถ่ายด้านท้ายใช่ไหมนี่ขออนุญาตโชว์ม่านหลังหน่อยอ่ะม่านหลังมีให้นะรถ Luxury เรามีม่านหลังม่านหลังด้านข้างเราก็มีให้ด้วยเบาะปรับไฟฟ้าตรงนี้ก็ได้นะ ปรับนี่คนที่อยู่ด้านหลังหรือด้านข้างปรับได้ แต่ตัวผมชอบปรับให้คนนั่งด้านข้างผมว่ามันโรแมนติกดี ถ้าใครสายใครเป็นผู้ชายที่เอาใจผู้หญิงที่เอาใจผมแนะนำ option นี้ผมชอบชอบมากๆเลย ก็จริงๆด้านท้ายนั่งสบายคันนี้ใหม่ใหม่จริงๆก็ต้องบอกว่าใหม่ใหม่กิ๊บกิ๊บมากข้างในโอเคมาก กระจกมองหลังตัดแสงไฟมองแผนที่ช่องเก็บแว่นใหม่ใหม่อยู่เลยโหรอยยันรอยอะไรไม่มีครับ ก็วันนี้อาจจะรีวิวแบบดุดันนิดนึงนะพี่นะให้เข้ากับการแต่งตัว เดี๋ยวบอสบอกให้เปลี่ยนการแต่งตัว เดี๋ยวดูมาแบบ comfort นุ่มๆครับ แต่เชื่อเหอะฐานแฟนแฟนหายหมด <laughs> ถ้ามาแบบอบอุ่นนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกัน ก็ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ 2,200โทษครับ 2,400 ซีซีนี่ขับสนุกสะใจแน่นอนนะ ขนาดนี้ลองเบิ้ลเมื่อกี้ก็รู้สึกว่ารอบมาไวตามเท้าดีนะ ก็บอกเลยถ้าขับบนท้องถนนน่าจะสนุกสนุกมากๆแน่เลยมาเดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกัน ครับฝากระโปรงคุณผู้ชมเปิดง่ายมือเดียวนิ้วเดียวก็เปิดได้ผู้หญิงเปิดได้นะครับ Accord ออกแบบมาให้ทั้งผู้หญิงขับก็ได้ผู้ชายขับก็ได้ผู้หญิงขับเยอะมากนะ บอกเลยดูเปรี้ยวดูภูมิฐาน ดูมีความเป็น working woman มากๆเลย ดูมีความมั่นใจในตัวเองสามารถตัดสินใจอะไรได้เองหลาย ๆ อย่าง character ตัวรถบ่งบอกความเป็นตัวของคุณเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกครับ Perfectcar ของเราไม่มีรถโดนหนักโครงสร้างหลักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมกอไม้ไม่มีครับ คุณดูบริเวณหัวน็อตต่างๆนะครับผมเดิมๆเงาวิงวิงไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยคราบ การไขแม้แต่อย่างใดนะครับโช้คอัพฝากระโปรงก็ใช้งานได้ดี นี่ดูบริเวณโครงสร้างหลัก คานข้าง คานหน้ามีไหมไม่มีช่องดักอากาศโอเคอยู่ครบ Mark QC ยังอยู่นะ ก็เครื่องยนต์เป็น Earth Dream เทคโนโลยีของ Toyota ครับของ Honda จะไปบ้านดูนอย่างเดียวเลยมาเรามาอยู่บ้านนี้ดีทั้งคู่นะ ถ้าให้ผมเลือกจริงๆผมก็เลือกไม่ถูกมัน2แบบ2สไตล์แต่ก็ใครชอบเปรี้ยวๆวัยรุ่นพิมพ์นิยมก็คิดว่าน่าจะมาเป็นตัวนี้นะฝากระโปรงเดิมๆแท้ๆนะครับผมของ Honda โลโก้มอกก็ยังมีอยู่ก็สภาพดีกิฟครับคันนี้แนะนำค่อนข้างแนะนำดีเลยแหละ ปะเดี๋ยวผมสรุปราคาให้ฟังกันครับ โอเคครับคุณผู้ชมขออนุญาตสรุปราคาเจ้าแอคคันนี้หน่อยละกันผมขออนุญาตเรียกว่าไอแอคละกันนะก็เป็นรถปี 2016 จดปี 2017 เท่านั้นนะครับผมใครอยากดูเรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 มีใช้เงินออกรถ 100 บาทก็ทำได้แต่แนะนำออกรถ 3,000 ก็ได้พี่ 3,000 ได้รถ 30,000 นะตอนนี้โปร10 เท่าผมยังอยู่จอง 1,000 ผมลดให้ 10,000 สูงสุดรับแค่ 3,000 คุณลดไปเลย 30,000 ใครอยากจะดาวกว่านั้นเรียนเชิญครับดาวเยอะเป็นหนี้น้อยผ่อนน้อยดอกเบี้ยถูกครับคุณผู้ชมแต่ผมไม่ถูก 2.79 ราคาตัวรถ 827 จอง 3,000 เอาไปเลย 797 หายไป 30,000 ไม่ตั้งราคาไว้กันต่อเลยพี่เดี๋ยวมาเปิดเอกสารให้ดูเลยราคาตั้งจริงๆแพงกว่านี้ด้วยคุณผู้ชม ก็คันนี้ครับโสดซิงเพิ่งเข้ามาใหม่สถานะไร้เจ้าของนะครับรอขันหมากมาสู่ขออยู่ของแถมมีเด็ดตั้งแต่ค่าจัดค่าโอนแล้วคุณคิดไปเลยแสนละ500ขนส่งคิดเรานะ7535ค่าโอน 3,500 ไปแล้วนะครับผมไม่รวมค่าจัดไฟแนนซ์อีกนะไหนจะส่วนของการรับประกันเครื่องยนต์การรับประกันเกียร์การรับประกันกล่องสมองกลให้อีกการตรวจเช็คความพร้อมทั้งหมด29รายการก่อนส่งมอบรถนะครับผม อ่ะและในส่วนของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องขัดเคลือบสีเปลี่ยนไส้กรองไหนจะบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศ24ชั่วโมง ให้คือให้ครับไม่เอาคือไม่เอาครับอันไหนเก็บได้เก็บให้ใจแลกใจกันจริงๆครับ ถ้าคุณคิดว่าแพงดูดีๆนะครับผมบอกเลยว่าเช็คดูได้ทุกที่เลยของของผมตั้งอยู่กลางๆนับมูลค่าของแถมผมไปด้วยที่สำคัญไม่แท้ โครงสร้างแท้ๆไม่มีโดนถ้ามีเอารถมาคืนผม ผมซื้อคืนเต็มราคาครับคุณผู้ชมถามว่าถ้าสนใจรถดีๆอย่างนี้ทำยังไงล่ะทุกวันนี้จองออนไลน์มีเยอะครับซื้อออนไลน์เบอร์ด้านล่างครับโทรเข้ามาเลย add ไลน์มาได้เลยนะครับอยากขอวิดีโอคอลตัวรถอยากดูสำเนารถอยากดูหัวน็อตดูมุมต่างๆคุณทักเข้ามาอันไหนทำได้เราทำให้อย่างแน่นอนและจองออนไลน์เข้ามาถามว่าทำไมแนะนำออนไลน์ก่อนเข้ามาครับ ไม่จองก็ได้ผมไม่ว่าอยากเห็นตัวจริงก็ได้แต่มันเคยมี case study หลายๆคนไม่ได้จองออนไลน์พอมาถึงปุ๊บเจอคนจองออนไลน์ตัดหน้าต่อคิวเป็นไม้2ไม้3กันครับอันนี้เรียกว่าโอกาสเป็นของคนที่มองเห็นก่อนแล้วคุณยังไม่พร้อมตัดสินใจเราไม่ว่าอะไรทั้งนั้นครับ ทุกคนมีสิทธิ์เลือกโอกาสตัดสินใจเป็นของคุณผู้ชมครับใครสนใจรถดีๆอย่างนี้ลาซาน87เดินเข้ามาหาปลั๊กได้เลยสถานีรถไฟฟ้าแบริ่งอยู่ใกล้มากนะคุณผู้ชมเดินทางมาได้ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยมีรถเข้าใหม่ข้างหน้าท่านจะได้ไม่พลาดสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลากันกับไปกันกับ Accord สวยๆกันนี้ครับสวัสดีครับ